สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวหูฟังตัว Jabra Elite7pro ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ว่าวิธีการใช้งานเบื้องต้นมีอะไรบ้าง แล้วก็คุณสมบัติแต่ละอย่างของเขามีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นลักษณะของเขานะคะ จะเป็นประมาณนี้สวยงาม ตัวนี้สามารถของ Jabra นะคะ สามารถรองรับใบหูทุกใบหูเลย ใครที่ไม่เคยเปิดใจลองรับเขาลองใช้ดูนะคะ วิธีการสวมใส่สวมใส่ได้ง่าย แล้วก็ไม่เจ็บหูด้วย จะเหมาะสำหรับทุกใบหูเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเวอร์ชัน5.2 นะคะ จะเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเลย ตัวนี้มีไมโครโฟน 6 ตัวนะคะ สามารถแยกซ้ายหรือขวาได้ เพราะบางทีเราฟังเพลงอยู่อะไรแบบนี้ค่ะ เราเกิดแบตหมดทั้งสองข้างเราจะหงุดหงิดมากเลยค่ะ แต่รุ่นนี้ถ้าสมมุติว่าแบตหมดนะคะ ด้านใดด้านหนึ่งเราสามารถแยกข้างใช้ได้เลย ด้านขวาหมดเราก็หยิบด้านซ้ายมาใช้ ด้านซ้ายหมดเราก็หยิบด้านขวามาใช้นะคะ แล้วตัวนี้จะมีตัวนี้จะเป็นกันฝุ่นกันน้ำนะคะ IP57 ค่ะ สามารถรองรับการชาร์จเร็วได้นะคะ 5 นาทีสามารถใช้ได้ 1 ชั่วโมง แล้วก็เป็นตัวกันน้ำกันฝุ่น IP57 แล้วก็ข้อดีนะคะ สามารถเปิดเป็นตัว Multi Point สามารถแพร์มือถือพร้อมกันได้ 2 เครื่องเลย แล้วก็ตัวนี้จะมีสัญลักษณ์อยู่ใต้ล่างนะคะ สามารถชาร์จ wireless charge ได้ เนี่ยค่ะ ข้อดีของเขานะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดู <coughs> วิธีการใช้งานนะคะว่า แต่ละฟังก์ชันของเขามีอะไรบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะ มันจะแสดงสถานะแบตนะคะ สีเขียวแบตเตอรี่จะอยู่สูง สีเหลืองแบตเตอรี่ปานกลาง สีแดงแบตเตอรี่ต่ำ ถ้าสมมุติว่าเราใช้งานอยู่ สีแดงกระพริบนะคะ ก็คือเตรียมตัวเลยค่ะ เตรียมชาร์จได้เลย เพราะแบตมันเริ่มจะหมดแล้ว แล้วก็วิธีการใช้งานของหูฟังแต่ละข้างนะคะ ก็ถ้าเรากดด้านขวา1ครั้งอะค่ะ จะเป็นการหยุดเพลงเล่นเพลงนะคะ แล้วก็กดหูฟังด้านขวานะคะ ค้างไว้เพื่อเพิ่มเสียง แล้วก็กดหูฟังด้านซ้ายค้างไว้เพื่อลดเสียงนะคะ แล้วก็กดหูฟังด้านขวา2ครั้งนะคะ เพื่อเลื่อนเพลงถัดไปนะคะ กดหูฟังด้านขวา3ครั้งเพื่อเล่นเพลงซ้ำ แล้วก็เพลงถัดไปหรือว่าเพลงก่อนหน้าอะไรประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็คือฟังก์ชันนะคะ การใช้งานของหูฟังแต่ละข้าง แล้วก็ถ้าโหมดคุยโทรศัพท์นะคะแล้วกดหูฟังด้านซ้ายหรือด้านขวานะคะ เพื่อรับโทรศัพท์ กดหูฟังด้านซ้ายหรือด้านขวา2ครั้งเพื่อวางสาย แล้วก็กดหูฟังด้านขวาค้างไว้นะคะ เพื่อเพิ่มเสียง หูฟังด้านซ้าย เพื่อลดเสียงนะคะ แล้วก็หูฟังด้านซ้ายนะคะ ให้เราคลิก2ครั้งนะคะ จะเป็นการเปิดปิดโหมด canceling คือเอาถ้าเกิดเป็นภาษาไทยก็คือ จะเป็นการเปิดรับเสียงรบกวนด้านนอกอะค่ะ เปิดปิดได้เลย กดด้านซ้ายนะคะ คลิก คลิก คลิก2ครั้งนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันเลยเนาะ นี่ด้านในจะเป็นประมาณนี้ อันนี้มันถูกใช้งานมาแล้วนะคะ มันจะเป็นสีเขียว เดี๋ยวเรามาดูวิธีการ pair กันเนาะ ว่าวิธีการ pair เราต้อง pair ยังไงสำหรับตัวที่เราใช้งานแล้ว แต่เราอยากให้คนอื่นได้ใช้เหมือนเราบ้าง เดี๋ยวเรามาดูวิธีการ pair กันเนาะ หยิบหูฟังขึ้นมานะคะ กดสองข้างพร้อมกันนะคะ ให้ไฟสีแดงมันกระพริบ พอไฟสีแดงกระพริบแล้วนะคะ เราก็จะมาเข้าสู่โหมด pair เลยนะคะ กดค้างไว้ ไฟสีเขียวเพิ่งขึ้นอย่าปล่อยนะคะ จนฝาสีฟ้ามันจะขึ้นนะคะ สีฟ้าขึ้นแล้วก็ปล่อยเลย อันนี้คือโหมดการ pair นะคะ เราสามารถเข้าไปที่ตัว setting ได้เลย ค้นหานะคะ พอค้นหาเสร็จ มันก็จะเจอรุ่นบลูทูธเรา แต่ว่าเราแนะนำให้ทุกคนโหลดแอปมาด้วยนะคะ ตัว Jabra Sound Plus มันจะมีฟังก์ชันอยู่ในนี้เยอะแยะเลยให้เราเลือกนะคะว่า เนี่ยค่ะ มันจะเป็นแอป ให้โหลดมาด้วยนะคะ หน้าตาจะเป็นสีเหลืองแบบนี้ มันจะมีฟังก์ชันลึกๆที่อยู่ข้างในให้ลูกค้าได้ปรับอะไรแบบนี้ค่ะ แนะนำลูกค้าให้โหลดด้วยนะคะ ก็